สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการธงชัยทองเสวก ให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวอารันนุชกลางและสายยันเรือนเรืองครับ ดูจากรูปร่างช่วงชกนะครับวันนี้ฝ่ายน้ำเงินปืนกลนี่จะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับธนวัฒน์ รูปร่างเตี้ยสั้นกว่าแต่วันนี้ต่อเวทให้1ปอนด์110กับ111ครับ
นี่ครับมาตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวเล็กธนวัฒน์ครับเดินเปิดเกมโอ้โหดูครับมาดุเลยธนวัฒน์ตอนนี้นายเกาะไว้กรรมการแยกก่อนครับ
ยาวแยกออกมาก่อนครับค่อยๆแงะออกมาครับ ช่วงปลายๆแล้วนะครับ ยกที่2ถีบเข้าไปต่อยเข้าไป สับเข้าไปครับอ้าวอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่งอแล้วครับก้มแล้วครับคารวะแล้วครับศอกเข้าไปครับ สับอีกทีหนึ่งเอาผ่านวิกฤตได้หรือเปล่าครับผ่านวิกฤตได้หรือเปล่า
มาชุดใหญ่ใส่สูตรเลยนะครับธนวัฒน์ตอนนี้ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหดูขยับเข้าไปล็อกเอาไว้ก่อนนะครับจะปิดเกมให้ได้แต่ระฆังหมดยกซะก่อนนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
ว่า เริ่ม มีกำลังใจแล้วครับปืนกลมาใช้ชื่อนี้นี่เขาระดับยอดมวยทั้งนั้นปืนกลเสียบเข้าไปปืนกลเสียบไปโอ้ยมาเสียบเราเห็นด้วยครับเอาธนวัฒน์ มาอย่านิ่งอย่านิ่งถอดหัวออกมาก่อนครับโอ้ย
เอาละครับจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับยกนี้ออกมาแข็งแรงเหลือเกินนะครับปืนกลโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกแล้ววงในนี่จับได้เหนียวได้นี่กระทุ้งแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นโอ้ยบรรยากาศในเวทีตอนนี้นี่ถือว่าเร้าใจจริงๆนะครับเสียงเชียร์เอาขยับเข้าไปเริ่มจะต่อเนื่องเริ่มจะได้ใจเอายัดเข้าไปขวาโอ้โห ยกนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับ
อ่ะแหมเดินเข้าไปครับปืนกล แล้วเนี่ยครับไม่ตีแล้วไปขวางเอาไว้ครับ เรี่ยวแรงว่ายังไงบ้างครับ แข้งซ้ายเตะเข้าไปเสียบเข่าขวาคืนสับศอกซ้ายครับแทงขวาทุ้งกระทุ้งเข้าไปครับแล้วพยายามสับคืนมาครับปืนกล
อ้าวมาเหมือนจะเร่งเยอะต้นยกทำท่าจะเปลี่ยนเสิร์ฟมาแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับผลงานการจัดของโปรโมเตอร์หนุ่มครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์มาตอนนี้เขาบอกว่านั่งเข้าไปอยู่ในใจของ แฟนๆมวยรองแล้วครับ มาลองแล้วจะชนะหรือไม่ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าได้ลุ้นได้ไซส์ได้เชียร์เอาขยับติดเข้าไปปืนกลตอนนี้ก๊อกสองก๊อกสองต้องมาแล้ว
เอาละครับพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับคู่นี้ช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่3ธนวัฒน์นี่เริ่มได้ใจนะครับปืนกลนี่ออกมาเร่งน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็ดูทำท่าจะแผ่วลงไปอีกแล้วปล่อยให้ธนวัฒน์นี่เบียดเข้าไปสาดแข้งต่อยหมัดปืนกลเอายังมีแข้งขวานี่คอยโต้อยู่ตลอดเหมือนกันนะครับไม่ยอมครับโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
นี่ครับแผลแตกครับที่คิ้วขวาของธนวัฒน์กับแข้งซ้ายเตะขวาขึ้นมาครับ
ต้นยกนี้ออกมาเร่งได้น่ากลัวอีกแล้วนะครับปืนกล ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าธนวัฒน์นั้นมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายคอยสกัดเอาไว้ต่อยท้องต่อยหน้าดูว่ายุบย่นนิดเดียวนี่ก็ถึงแพ้ได้เลยนะครับเอาซ้ายมาอีกแล้วนะครับวงในจับได้ตีได้หรือไม่ได้ เริ่มจะกระทุ้งได้สวยๆโอ้โหธนวัฒน์โดนเข้าไปก็ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันครับ
โอ้โหอ่ะมาดูเลยครับ <laughs> นอกของธนวัฒน์นี่แหละครับมาแต่ว่าในครับเดี๋ยวรอดูปืนกลเวลาจับได้นี่ โอ้โหมันยอดมวยเอกชัดๆเลยเอาตัวจังหวะจับเนี่ยคุณเอกดู
แหมล็อกได้สวยแล้วนะครับตีไปทีเดียวครับ อยากจะเปิดฝาถังดูหน่อยเหลือเกินครับน้ำมันใครเยอะกว่ากันครับตอนนี้ครับ
ว่ากันต่ออีกครึ่งนาทีของยกที่4ครับ
แหมจะมาครับดูไม่ต่อเนื่องเลยครับ อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่เร็วแรงด้วยนะครับนักมวยทราบดีครับ เดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว วงในครับเนี่ยครับแหมดูชักเงียบๆลงไปเลยครับชั่วโมงนี้ครับ
ก็ถือว่าพยายามทำหน้าที่พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับปืนกล แต่ว่ามาเร่งได้ในช่วงต้นยกพอโดนโต้คืนหนักๆนี่ก็ออกอาการหยุดออกอาการยุบไปอีกครั้งนะครับแต่ก็ยังคงเดินเข้าหา เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
บนเวทีสงบศึกไปแล้วนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ ส่งไปปลายแล้วล่ะ นะครับหมดยกสุดท้าย
เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับเดินเก็บใบคะแนนนะครับ ท่านที่2มาท่านที่3แล้วก็หันไปชูมือให้ ธนวัฒน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยนะครับคู่เปิดหัววันนี้ครับ